โอ้ยมือตื้อๆเลยตรงนี้นะ
มืดมืดมืด
ไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้
อย่ามามั่ว อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งนะ ว้าวว้าว
ไอ้ดอกไม้จังเยอะ
ใช่
น้ำน้อยไหม น้ำน้อย ใช่อย่างน้ำเลย ไม่ น้ำไม่ได้
เอาเดินออกไปข้างล่างเดินออกไปข้างล่างใต้ใต้วิดีโออยู่
โอ้ไปปิ้นใจเสื้อก็ใจว่าก็กับบ้าน เดี๋ยวเลยอะไรเลยใต้ติดบ้านแล้ว
ปลาใช่อะไรลูกปลาใช่
ไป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 
โอ้เจ้าหลบเร็วจังหวะแต่ว่า
ไปเอาตาเอาตา
แม่ว่านั่นแม่ว่าเจ้าหลบเร็วแต่ว่า
ไม่อายแม่อาบน้ำไม่กี่วันก็ยัย
เรียกว่ายังไม่มีวิดีโอที่วันนี้มีแล้วเว้ย
ได้แต่ติดได้ได้
ที่บอกโทรศัพท์ออกไป
ตาไม่ช่วยเราไม่ได้ตา
พาทาคุมโค้งเบอร์
เออวิดีโอวิดีโอช่วยอยู่วิดีโอช่วยอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยว่างอะไร
ไม่มาแล้วเว้ย
ช่วยอยู่นะ
มาไหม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 
เราต้องเปิดแฟลชไหมอ่ะ เปิดแฟลชใช่ไหม ไม่ได้ตังกันเลยเรา
เออนี่มันไม่ต่างกัน
มาจริงๆต้องหันไปทางนู้นนะช่วย ถ้าทางนู้นคือไม่เห็น สีหันไม่มา
อันไม่ไม่ทันไหมหันไปลงพักเหรอ
พักได้
มืดอ่ะ
มันมืดนะแต่อันไม่มาล่ะ
มืดนะมองไม่
ว่างนี่ถ้ายืนตรงนี้แต่ก่อนหนังนี่ว่าง แต่ถ้าต้องหันข้างไงจริงๆนะ
ไปมาไปมา
เราหนุ่ย
ดวงไงนี่เนี่ย
อ่ะดวง ไปเร็ว
นี่ก็จับปรับไม่ลาว
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงเอาเร็วเร็วเร็วอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัดเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง
ตามคิวตามคิว
อ่า
ตามคิวคลอดออก
ไปอย่าไปตามที่วัน
ไปจับคิวอยู่แล้ว มันคิวมันแล้ว
โอ้ยแต่มันจับประมาณไม่ใช่
ประมาณที่ประมาณ
อยู่เลยอ่ะ
ยาวเป็นร้อยร้อยปีนะ
ยา
เอาไหม
เราจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาพาร้านไปกันไป
ตาแม่แมวไป
นู้นไปพักนู้นไปพักนู้น
ฮะ
ล้ำหมาล้ำไหม
มันเลยน่าจังหนูก็ต้อง หนังเอาหนังกัน
อืม เห็นหน้าเลยเว้ย เออ เด็กฟากเลยเด็กฟาก
น้ำไม่ทั่วถึงกลาง
น้ำเลยเดี๋ยวมัน น้อง
มาปั้นมาปั้น
น้องมาได้
หมดมีแต่เยื่อเลยเว้ย เอาละปั้น
น้ำก่อน
เราเราเน้นเนื้อเน้นเนื้อ เน้นเนื้อ
เอาอย่าน้ำเด้อตัวอย่าน้ำ น้ำไม่น้ำ หนัง
ไม่มันเก็บมันเก็บมันเก็บหัวเขาอ่ะมันต่าง
ทำไมอย่างนี้
เรื่องยาเรื่องอะไรเล่าแกงเนี่ย ไม่เล่า
แต่หมอ
เออนั่นแหละ ได้เยอะแบบเพื่อน
เอาแต่แม่ตรงมา แล้วมันเรียกมันมาแล้ว งอนี่เราไปว่า
มันวางมัน
ว่างไหม กับแล้วแต่มันว่างเรียกมันนะ
โตแล้วเบล
ลูกของมาแต่ไม่เรียก
แหมเต้าจัดจัดเต็มทุกกระดาษ
ร่างร่างเวลาจริงจังอย่าง
แรกๆอย่างซ้ำๆหมดเลยนะ อะไรอะไร
ไปได้
ใช่แล้วเหรอ
ไป รถได้รถน้ำ
เอ้ารถลารถลาเอามามาตื้อไปเดี๋ยวดิ
ว่าเปียมก่อน
ยืนก็ได้
ค่อยมารดน้ำให้ป้านะละเดิน ครับมาทางนี่พอกันนี่
ไม่กินลูกไม่เข้าปาก
โอ้ยเบี้ยวตัวมาที่ท่านเลยหรอ อ๋อคนไม่บายหรอ ไม่บายว่ากัน
รดน้ำไม่ทั่วเร็ว
เลยไม่มา
ต้องไม่ต้องว่า
ไม่รู้
ไปเข้ามานั่ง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 
ทีนู้น ทีนู้นก็ได้อย่าอย่าเอามือลูก
เออ
แต่งหน้า
นั่นนั่นตาก็เยอะ
จ้า ให้เธอแข็งแรงแข็งแรงนะคะ อาจารย์ อาบน้ำให้เธออาบน้ำให้เธอ
ไม่แน่เลย
อาบน้ำให้เธอให้เธอแข็งแรงแข็งแรง อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนรับก่อน รับก่อนรับก่อน
ได้ได้ดอกไปเลย ด้วยด้วยด้วยดอกด้วยดอก
จ้า รับก่อนลูกรับก่อนจะได้สวยๆสุขภาพแข็งแรงอ่ะลูก
มีดอกเยอะๆได้รวย
เออไปไป
ไม่เอาไอ้ขึ้นแล้ว
เลยปลาหนังกันมั้ง
มีไข่เลยมีไข่เลย
เน่เน่ยกเก่ง เน่
นกไปเลยอ่ะ
แบ่งไปมาแล้ว
ไอ้กินไปเก็บไป
เออรออยู่ไหน
ไอ้น้ำไม่ตกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกองจับคนเลยกองจับคน
เนี่ยไม่เอาน้ำมาที่เราเอาตรงนี้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เอามากันเลย จ้องเลยนะจ้องเลยนะ
กินส้ม
เดี๋ยวว่าโชคกันเรา
ไปเจ้าอย่าเจ้า อะไร
รู้รู้ระวังลื่นลูก
เด็กอยู่เลยเหรอเดี๋ยวนะ
เออเด็กว่าว่าไม่
รู้ป่ะ อย่าเบา
อย่าเบาขึ้นมาเร็ว
อย่าวิ่งข้ามกองเอามาลูก
ขึ้นมา
ตักเป็นกั้นเลยเราได้แล้วแต่น้องป้อมตัก
ไอ้นี่ก็ก็ออกไปก็ได้วิดีโอไอ้นี่
เออเก็บไปเลย
ไม่ได้เลย บ้าบ้าบ้าเลยบ้า เตา ไม่ใช่ปลา เออ ได้รู้เลยแต่ว่าได้
ไม่ติดดอกมั้งไม่ติดดอก
กล้วยได้ได้ดอกกล้วยได้ดอก เอาแต่น้ำนะ
ดอกกล้วยดอกกล้วยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มาดูดู
ได้ดอกนี่
นั่นเลยไปด้วย
จับเจียว เอ็ดดี เร็วกันที่ขามาพอ
เร็ว
ไอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออเบล
เอาเราเที่ยวที่ที่ที่เหรอ
ตรงแค่ยัง
มือตาอยู่
ใช่ใช่
ไอ้เบลมันไม่กว่านั้นตักเยื่อ ได้เยอะ
ได้
ไปเร็วกินไปเอากินไปเร็วเร็ว
ไปนี่ไปนี่
ทิปไป
ไม่บริการน้ำด้วยนะ
ไปข้าวกองกันไปดัง
ตอนนี้ก็ก้าวกองอยู่
ตอนนี้ก็ข้าวกอง
คนนี้ก็ไม่เอาเลย
ยังไงอ่ะยังไงหมุกกับมา
ได้วิดีโอ
หมกหมกเตอร์ไปแล้ว
มา
รถเร็วเลยว่า
วันนี้ไม่รอดเด้อ
ในรถวันไหนก็ได้ปานในยูเคเก้
รถตาไปเล่
อยากล้าง
ใช่นี่
ก็ต้องแกล้งนี่ทีหลังมันนั่นเองเนี่ยว่ะ
ด้วยด้วยแต่ว่าพุ่งมา
ทีหลังด้วยเองทีหลัง
ป้านี่เราหัวเบ๊กเดิน
ป้า
ยังมันลุกนู้นเลยว่าคนปีก็ทำอะไรกันนะ
นอนเลยไปนอน
เตาเถื่อนไปเลย
มันนั่นแล้ว
มาแต่เอาไปไปตัดมาแล้วเป็นตัด
มันหล่นมันหล่นแกล้ง
เก่งเก่งทั้งหมดเลย
ตัวมันให้ไปกินแต่ตัวมันแกล้ง
คนแสดงหมอหน้าเป็น
เหมือนเป็ด
ไม่ไปไหน
ไม่เบ้หนูบ้าก็ไม่ หนูบ้ามันมาปี
เรื่องผมเยอะมาก
ไปเถอะไปเร็ว
จะโดนรถนี้อยู่
ก็รถกันเร็วเวนเละ รับพ่อนั่นแหละล้อไปเร็วรับพ่อนั่นแหละล้อเร็ว
พอแล้วพอแล้วแล้วพี่วี่ เอาแล้วเอาตาพอแล้ว
อ่ะไปไปไป
บาสก็คือเดี๋ยวนี้
ได้ได้ไม่ได้
ใช่ผมไม่ครับ
มาเด็กๆมาแล้วนั่งข้างหน้า
สวยแล้วได้แล้ว <laughs> ยังอีกเหรอ ได้แล้วได้แล้วแม่ถ่ายวิดีโอ อ่ะหนึ่งสองสาม ยิ้มค่ะยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม เอาหัวใจหน่อยหัวใจ หนึ่งสองสาม
อันนี้วิดีโออะไร
วิดีโอ <laughs> เอาเลยเลยอ่ะ
ไป
ฮะ
อันนี้ก็คือถ้าจบไปแล้วก็คือจบไปแล้วแต่มาถ้าตัด
หนึ่งสองสาม เอาเลยอันนี้จบเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ข้าวข้าวไปเดี๋ยวอยู่ในเฟรมกัน
เออ
หนึ่งสองสาม